รวยข้าวกองข้าวกอง แล้ว
ไม่ไปหรอกไอ้ไม่เข้ากองหรอกรู้ว่าเราจะออกไปตลาดจะไปด้วยเนี่ย
ข้าวกอง
จ้องเลยเนี่ยจ้อง จ้อง จ้อง จะไปไหนคุณรวย ดีใจได้นั่งรถออกมาเที่ยวปกติไม่ค่อยได้พามาระยะหลัง ตกใจมอเตอร์ไซค์
มันเป็นไรวะ
ตกใจมอเตอร์ไซค์ กลัวมอเตอร์ไซค์ เอา ขี้กลัวคนจะตาย อยากรู้อยากเห็นอยากดู พอคนขับรถมาใกล้ก็กลัว เฮ้ย
แล้วรถชีสร้านนู้นมีล่ะ ฮะ
นี่คือเหตุผลของการที่ป้าไปตลาดแล้วอยากนั่งรถมาด้วยเนี่ย
ก็เพราะว่าจะได้เจอหมาหนุ่มๆแบบนี้ นี่ไง
เมื่อกี้เห็นหนุ่มๆแล้วงีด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 ใหญ่เลย ฉลาดรู้ด้วยนะ ถ้าป้าเอารถออกนี่คือวันไหนไปทำงานคือวันไหนไปแค่ตลาด มันดูการแต่งตัวไง เอา จะตายแล้วเอาจะตายแล้ว เห็นหมาหนุ่ม หมาหนุ่ม
The teacher turned it out, turned it out, turned it out.